กวาง
ตุ่มกองจังได โอ้เอาไปใส่ใส่ป่านี่บ่ครับ
นี่ใส่ปลา
เป็นไงเราสาธิตวิธีการใส่อ๋อก็ตั้งไว้จังซี่บ่ครับ
ใส่ก้นดีนะ
โอ้โอ้เอาไปเสียบก้นลี สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู้ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะ แดดฮ้อนๆเอาบรรยากาศบ้านนอกคอกนาน้ำกันโอ้แตว่าเส้นน่ะเพิ่นไปใส่น่ะคืองามแท้เดี๋ยวสิพาพี่น้องวนไปเบิ่งอยู่ดอกก่อนสิไป แต่ว่าถามเด็กน้อยเมื่อกี้ แม่นเด็กน้อยบอกว่าเส้นนี้สิไปบ้านหยังเกาะ หนองไส้เดนเฮาบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาต้องไปพิสูจน์แต่ว่าทางเพิ่นกับทางลาดยางดีอยู่ครับแต่ว่ามันเริ่มสิพังเบิดแล้ว แต่ว่า แม่นเพิ่นมาอยู่หน้าเนาะเบิ่งแหน่ แต่ว่าก่อนเฮาสิไปนั่นผมขอไปเบิ่งนี่คราวหนึงได้บ่ นี่ทางคอนกรีตนี่เพิ่นเฮ็ดไปไสคือดีแท้
โอ้ยก็เขาอันบ้านนอกอันมันเลยคือเก่า
แน่พี่น้องโอ้ยคุณน่ะตัวอ้วนพี่เลยอยู่ในคอก
อิหยัง
งัว
ว่าว่า
อุ้ยบัดเตยกับเขาอยู่แต่ว่าทางมันได้เด้ มันงามอีหลีเด้ บ่ไปบ่เอาบ่ไปก็เดินหน้าซะท่านพี่น้อง ทีมงานเฮาว่าบ่ต้องไปดอกมันสิอ้อมไปเข้าบันเตยคือเก่า เอาแต่ว่าหม่องนี้เป็นบ้านหลังเดียวบ่น่ะ บ้านหลังเดียวแล้วเป็นคอกงัวคอกควายบ่คือหลายแท้
หลังเดียวเด้อ
จุ่มหนึงบ่ซั่นน่ะ จุ่มหนึงบ่ โอ้แต่ว่านี่สวยงามอยู่แล้วครับบ้านโมเดิร์นบ้านสมัยใหม่อยู่ โอ้ลัดไปนี่บอกว่าไปไสนี่ทางมันคือใดแท้ ทางมันใดดีเด้อ บ่ไปเนาะเฮาไปบันไดก่อนเนาะมันสิบ่เคยบ่เห็นน่ะนะ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งพุ่นนะบ่เคยเข้าไปเที่ยวหนองสีเดน เบิ่งแน่พี่น้องบ้านหลังเดียวครับแต่ว่าพุ่นเพิ่นเฮ็ดเล้าเฮ็ดหยังขยายออกไปอู้อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนาะ ว่าอยู่หน้าแล้วก็นั่นเลย โอ้ย นะ มะม่วงก็มีครับเบิ่งนะ โอ้ บ่แม่นเด็กน้อยแล้วครับ ผู้สาวเลยเด้ครับ เอานะโอ้ทางพี่เพิ่นเป็นโอ้สวน โอ้ร่องน้ำโอ้สวนบักทั่วเอาเจ้าของไปไสละบาดนี้งัวน้อยขึ้นไสแล้ว <laughs> หิวยาเว้ย โอ้ยเอาหมองนี้ ศาลาพักโอ้รถหมองจอดรถเพิ่น โอ้ทางไปแห่งหลายตัวโอ้ เอาเอา ซ้ำมันโฮมเฝ้ากินหญ้า
หญ้าอิหยังวะโอ้มันหญ้าด้วยผักบุ้งเว้ย
ผักบุ้งโอ้ผักบุ้งอีหลีเนาะเราปล่อยงัวกินเลย โอ้มานี่เขาก็สิขึ้นทางดีเลยเด้อพี่น้องเด้อทางคอนกรีต อุ้ยสวยงามมาก อุ้ย ทางหลวงชนบท
ยามฝนตกน้ำเจิงนี่คือสิเป็นตะเบิงเว้ย ขายที่ดินแปลงนี้
เด้อพี่น้อง
ยี่สิบเอ็ดไร่สองงาน
ติดต่อ ไงครับเบอร์โทรตามที่เพิ่นให้ไว้นี่ละโอ้ยี่สิบเอ็ดไร่
โอ้ยยังนี่ล่ะ
ขอแบ่งจักไร่เพิ่นขายบ่ฮึ
เพิ่นขายอยู่
<laughs> หุ้ยตรงมานี่ไหม
อิหยัง
ได้แนวกินแรงแล้ว
อิหยังล่ะ
แกงขี้เหล็ก โอ้
แกงขี้เหล็กยอดขี้เหล็กบ่ทันได้แกงอย่าเว้า
ยเบิ่ง ยอดผักขี้เหล็กคืองามแท้
มันบ่ทันได้เป็นแกงอย่าเพิ่งเว้า
บ่เอาบ่ไปแกงเส้นหนังงัวแซ่บๆ
เอาอยู่เจ้าผมว่าแกงขี้เหล็กมันบ่ทันได้เป็นแกง
เออก็เก็บไปแกงเก็บยอด
มันเป็นยอดอยู่
อืม
ยอดขี้เหล็กเจ้าต้องว่า
อุ้ยแต่ว่าเห็นว่าแห้งๆจังซี่
เอากุ้งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปยืนแยงไปยืนแยงเสียงนั่นมาสอนกุ้ง
มันหยังทางนี่คือ ลงไปบ่สิพาลงไปเบิ่งน้ำมันคือน้ำเต็มอยู่ เห็นว่าแห้งๆจังซี่น้ำหลายเด้อครับ นะ โอ้แต่ว่าทางดีเด้อครับเด้อ ทางดีขนาดเนาะต่อมาจากค่อนต่อมาจากอีหยังก่อน ไอ้ บ่แม่นเออออกจากบันเตยมาแต่มันสิเป็นทางลาดยางแต่ว่าก็สิเริ่มพังจักหน่อยครับแต่ว่ามานี่คอนกรีตอันนี้มันหยังบาดนี่ข้าวโพดแท้นี่ เฮียน ฟาร์มงัว
ว่า
โอ้ยฟาร์มงัวเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะเราปล่อยงัวเต็มอยู่พุ่นล่ะ พุ่นคอกงัวตัวขังไว้ก็มีเนาะ โอ้ย บรรยากาศสองข้างทางก่อนที่เฮาสิเข้าบ้านหนองไส้เดียนครับ โอ้สวยงามมากครับผม อืม สวยงามมาก เพิ่นก็เริ่มว่านเข่ากันแล้วเด้อครับ ว่านแห้งๆไว้อู้
บ้านเนี่ยบ้านโม
อันนี้คือเป็นอู้ยพุ่นทุ่งดอกกระเจียวโอ้ยบ่แม่นอันทุ่งอีหยังก็ดอกดาวเรือง
หน้าบัวอุ้ย
อันนี้เป็นหน้าบัวอุ้ยงามคักครับ
อันนั้น
อันพุ่นดอกดาวเรืองเทิงๆพุ่น
เป็นหน้าบัวน่ะ
โอ้ย
เรียกว่าฮอดเลยได้นี่แม่นบ่ฮอดบ่
บ่ มันก็สิเริ่มมั้งผมว่าเฮ้ยมันยังเป็นบันเตยอยู่บ่จักนี่ พี่น้องเดินทางต่อครับผม เฮ้ย
เป็นสามแยกครับ
เอาตรงไปพุ่นมันสิไปไสบานนี่
สามแยกสี่แยก
ฮะ สามแยกแล้วว่าตรงไปพุ่นมันสิไปไส ฮะเขาสิไปถามเขาเจ้าบ่
ช่าง
จังว่าที่ ต้องเสด็จมันต้องไปพุ่นได้ผมว่า
เรียกว่า
ผมว่ามันต้องไปพุ่นเด้ ว่านี่บ่แม่นมันสิไปไสล่ะ โอ้ยมันละบ่แม่นคือจังที่ว่า
บ้านน้องเสด็จอีกกิโลนึง
<laughs> แต่ว่านี่ที่เขาผ่านมาแต่ละหลังแต่ละหลังนี่ก็คือบ้านหนองทรายเด็นแหละแม่นบ่
แม่
นี่ก็บ่มีคนอยู่ครับ
บ้านอยู่นำไร่นำนานะ
แม่นครับก็บ่มีคนอยู่คือเก่าสองหลังติด เพิ่นมาเฮ็ดเรือนอยู่นำไร่นำนานะครับโอ้แต่ว่าถนนดีอีหลีแม่นสิบ่แม่นลาดยางก็จริงแต่ว่าเป็นคอนกรีตบักใหญ่หนึ่งเด้อครับ บ่แม่นคอนกรีตน้อยๆเด้อเป็นทางหลวงชนบทเลย เอาล่ะเนาะ
ทางทางเลยครับ
เออเพิ่นตอนแรกเพิ่นก็สิเป็นเถียงนาแล้วนี่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็
กลายเป็นบ้าน
กลายเป็นนาเลยเป็นบ้านเลยครับ
แยกหาของอยู่แลนออกมาแล้วแดดครับ
<laughs> คนบ่สิเป็นลม <laughs> หมา
รับรองมันคน
<laughs> คนก็สิเป็นลม พุ่นน่ะโอ้ยอันนี้แฮ่งหลังคาบ่มีเลยครับแต่ว่าห้องน้ำยังดีอยู่
บ้าน บ้านห้างนะ
ไปอยู่บ่เจ้าว่าเจ้าอยากถ่าย ถ่ายอยู่บ่มื้อนี้
ถ่ายแล้ว
อยากถ่ายบ่
บ่ถ่ายแล้ว
<laughs> เจ้าว่าเจ้าอยากถ่าย <laughs> คือบ่ได้วะ คือหยัง
โอ้ยอย่าส่งไปเงี้ย
<laughs> เบิ่งแต่ผมม่วงโอ้ย
เดี๋ยวต้องโยกเก็บแดงเลย
ใส่หมู่บ้านเพิ่นน่ะแหมผมอยากฮู้แค่นั้นล่ะตอนนี้ มันคือโค้งไปไสอีกบ้านเนี่ย
ก็ไปเลยนะ
<laughs> เสียดายเด้อเนาะ ไหม้เบิดทุ่งนานี่เลย สงสัยเอาบ่อยู่
ไปอยู่แล้ว
โอ้ยมันต้องโอ้ยพุ่นบ่
อืม
นั่นบอกโอ้ยเจ้าคือปลูกดาวเรืองหลายแถวบ้านเขาเจ้า เอ้าบ่แม่นเด้ พี่ไปทางพี่มันน้องเสด็จ
แม่น
นี่หยังวะ
บ้านสวน
ป้ายป้ายบ้านใดนั่น
เราเรื่อง ป้ายเฮ็ดทาง
โอ้ เอาเด้อ เอาเด้อซอยแน่เลยเนาะโอ้ย โอ้ยอยากจอดรถไปเรื่อยๆพี่น้อง
เดี๋ยวเราเราเรื่องที่วันวันน้องเสด็จเลยนะ
ผมคิดว่าแม่นนะอันที่เขาผ่านมาน่ะก็แม่น เนาะ เพิ่นเบิกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเพิ่นที่ล่ะ โอ้ย
เมื่อเฮ็ดเพียงก็เฮ็ดเพียงผักบัว
เถียงคือเฮียงนี่
เป็นเพียงเลย
เฮียงพี่น้องโอ้ดอกดาวเรืองไหม
เราเรื่องหลายเลย
โอ้ย เป็นไงพี่น้องโอ้ย พูดเนาะปลูกใส่ให้หน้าเลยเนาะ ดอกดาวเรืองห้วยแม่นหยังละบัด รถเก็บขยะเทศบาลตำบลขามป้อมครับ
ไม่ใช่กัน
โอ้ย
จะจับดับเรื่องมันไป แล่นไปทางไหน
เนี่ยพี่น้อง
งามเลย
งามอีหลี
ดาว ดาว มันสีนวลที่ว่าแล้วมันไม่นวล
แม่น มันเริ่มแล้วครับมันฮ้อนแดดหลาย โพดโพ โอ้คุณนะน้องสากับจนขอนเบิดเอาขึ้นมาหดดาวเรือง นี่นะอู้ยบงนี้เป็นบ้านสวนเราบักใหญ่หนึ่งเนาะ
มีอย่างอีก
ทั้งโน่นพี่ก็มี
แผงเงินมี
พูนแทงอีหยังว่าผุนรถไถกำลังไถพุ่นน่ะ
ยิกยิก
รถอีแต๊กรถอีแตนฟาร์มงัว อุ้ยครับ
มีคือหากินดี
นี่บ่บ้านหนองทรายเดน
แม่น
บ้านเฮาสิไปทางใด
นั่นแหละคือเป็นจังซี่ล่ะ คือเป็นแยกจังซี่
นี่เด้ป้ายเพิ่น
นี่เด้บ้านเขาบ้านหนองชายเดนนี่แหละ
โอ
นี่แม่นแล้วนี่
้ พี่จังแม่นบ้านหนองทรายเดน
นี่บ้านหนองชายเดนตำบล
ขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องแสดงว่าออกไปนี่สิมันออกไปหม่องเทศบาลเพิ่นเนาะทั้งหลังนี่เนาะ
เขมราฐอุบล แม่น
บ้านหนองทรายเดนสิมันไปทางพี่พี่น้อง
ทางไปนี่ล่ะ
เอาเข้าไปเบิ่งบ้านหนองทรายเดนนำกันครับ บ้านหนองทรายเดน โอ
บ้านห้นองชายเดนที่ที่หลังนี้บ่ตกปลา
ครับ แม่นลุงดมฟิชชิ่ง
เป็นจริง
แม่นเห็นป้ายเพิ่นอยู่ถนนใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
เป็น ยังเนี่ย
บ้านเนื้อเถียงหน้าแต่ว่าห้องน้ำเพิ่นยังใส่ได้อยู่เด้
ได้
ยามเพิ่นมาให้มาหน้าเนาะ
อือ
อืม
เห็นเพิ่นอันนั้นมาว่าใส่ไปซื้อกาแฟแหน่มันก็แล่นเลย
อันไปใส่แบบนั้นบ่ไปครับ
เขาสิเอากาแฟเหลืองให้กิน
ว่าเมื่อยเหนื่อยใจจริงๆ
แม่ตัวใส่ได้
เอา พี่น้องเศร้าห่มอีกก่อน
เป็นหยัง
เมื่อย
เมื่อยหยัง
เมื่อยใจ
ใส่
อ่ะพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านหนองทรายเดนแล้วครับ บ้านหนองทรายเดนตำบลขามป้อมโอ้ยมันกำลังปั่นเข่านี่นะ
ปั้นดินมันสิว่าน
เฮ้ย
ว่านเขา
คักขนาดเลยสองขั้นเลย นี่ก็เป็นสวนพริก
มันคือ
โอ้ย
ของหน้าได้ดิ
โอ้ย
บอกก็อีหยัง
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดหลายเด้อครับพุ่นน่ะอันมาทั้งนายก็สิแม่นดอกดาวเรืองอีกเนาะเขาเจ้าปลูกดอกดาวเรืองหลายครับ
ข้างหน้าเราเรื่อง
บ้านหนองทรายเดนตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
บ้านหนองชายเดน
เบิ่งเนี่ยดอกดาวเรืองอู้บ้านก็งามพร้อมเด้
โอ้ยบ้านหนองชายเดน
อู้ยพุ่นมันเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทหรือหยังนั่น คืองามแท้
แม่นเป็นรีสอร์ท
กะสิแม่นตัวแนวน่ะงามๆนี่นะ ดอกดาวเรือง
เด้
โอ้บ่แม่นรีสอร์ท
ลุงลุงฟิชชิ่งนะ
ถือว่าเพิ่นยดมฟิชชิ่ง <laughs> กะอีหลีรีสอร์ทลุงดมฟิชชิ่ง
เด้ลุงแต้มฟิชชิ่ง เออลุงดม
เลี้ยวเข้าไปหนีอีหลีกันย้อน โอ้ นี่ครับ เฮาละว่าอยู่ไสอยู่ไสเนาะ
เออ
อืม ใช่พี่น้อง บ้านเพิ่นก็สิไปน้ำลายทางนี่ล่ะ ม่วง
ฟิชชิ่งนี่แปลว่าหยัง
ตกปลาครับ
ฮะ
ตกปลา
เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ฟิชนี่ก็ตกปลา
ปลา อืม
ฟิชนี่ก็ตก
แนนฟิตนี่แปลว่าแนนครับอะไรจังซี่
ชิ่งนี่ก็ปลา โอ้ยฟิชนี่ปลา
<laughs> เออ
ชิ่งนี่คือชิ้นเห็ด
เออ เฮ้อแปลอีกอย่างหนึ่งฟิตนี่หมายความว่ามันแน่นมันคับ เออมันแน่นมากครับอะไรอย่างเงี้ย
อีหยัง อีหยังเนี่ย
กางเกงเวลาใส่กางเกงใส่เสื้อนั่น
นี่ก็
มันฟิต
โอ้เขาบอกคือว่าไปอ่าน
กางเกงแน่นอะไรอย่างเงี้ยสิ อ๋อ
ฮะ
นี่พี่น้อง
นี่เด้เขาจะว่าสิมา
แม่นบ่มันก็สิมาลาดอกนี่ตัว
แม่นแม่นแม่น
น่ะมันก็ถือมันก็ลัดมาออกว่าหนองทรายเด่นนี่เก่า ฮะแม่นครับ นี่ โอ้มีร้านค้า
บ้าน มี มีบ้านเก่ากันไหน
แม่นครับ
จริงก็แม่นบ้านเก่าดอกบ้านก็เกิดขึ้นมาแต่มัน
คุณ โอ้หมู่บ้านเพิ่น
บ่ใหญ่นั่นล่ะ
ก็มีหลายซอยอยู่เด้
มาสร้างใหม่ก็เลยเป็นเป็นหมู่บ้านหลังใหม่
เฮาตรงไปบ่เฮาเลี้ยวพี่
ไปไปทางไหนซั่น
ไปทางใดเนาะลองไปพี่เบิ่งกันน่ะไปไสแล้วนี่ มันก็บ่เคยมาจักเทื่อคือกันครับก็ใหญ่ใหญ่เติบอยู่เด้
โอ้ออกนอก
ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าก็ใหญ่พอสมควร ใหญ่เติบ
ที่ เกือบร้อยอยู่ดอกมั้ง
ครับโอ้แต่ว่ามีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเด้ มีแต่บ้านแบบนั่นน่ะโอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่มีแต่บ้านแบบสมัยใหม่ มีแต่บ้านแบบสมัยใหม่หลังใหญ่ๆเด้อครับเด้อ
มีฐานะในกระซัง
แม่นครับ อันนี้แม่นหยังบ้านโรงเรียน
วัด วัดโรงเรียน
วัดวัด โรงเรียนวัด
ก็มีสนามบอล
วัด อันนี้ก็เป็นโรงสีชุมชนประจำหมู่บ้าน
ที่ชุมชน หมู่บ้านหนองทรายเด็น
มีน้ำมีแท่งประปาน้ำประปา โอ้มาสนทางหลังวัดพี่ยังมีร้านค้าอีกเนาะพุ่นน่ะ เพื่อนอยู่พี่ร้านค้าอยู่พี่ โอ้ ครับตอนเฮาบ่ไปทางพุ่นครับเพราะสิวนอ้อมทางพี่ อ้อมบ้านทางพี่โอ้ต้นบักปาม โอ้ย
นี่มันเป็นหมู่บ้าน
พี่น้อง ตอนนี้ก็อ้อมไปเรื่อยๆของหมอน้องเสเดียนเอาไปเอามามันใหญ่เติบอยู่ด้วยนี่
ใหญ่
มาเป็นเป็นหน่อยๆเนาะ พุ่นซอยไปทางพี่ก็จักเป็นไปไสอีกพุ่นเนาะ
ไม่ห่าง
พี่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปดอกเนาะทางซ้ายเนาะบ่ได้ลงไปดอกเนาะ
มันมองทางไหน
พุ่นน่ะ มีแหละมีทางไปอีกเอาลองไปเบิ่งก่อนนั่นน่ะ พี่ว่าสิบ่มาทางพี่ก็มาได้อพี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นปลูกบักบัวบักหยังพุ่นเนาะ ย่อยยำยางอยู่
โอ้บัวงามเลย
เออ
ของไทยเด็
โอ้โหเอา
เอาออก
มันสุดแล้ว
ออกบ้านออกนอกบ้านแล้วนี่ โอ
โอ้ย้ถามผู้ใหญ่เราก่อนนะ
อ่าสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ ขออนุญาตด้วยครับเด้อออกไปหนีมันไปบ้านใดผู้ใหญ่
ไป ขป้อมไปนี่ครับไปหอดวัดน้องบัวครับ
โอ้ที่
หัวมือ
ที่ที่เพิ่นว่าบ้านหนองบัวผมเห็นป้ายเพิ่นซี้มาว่าบ้านหนองเสเดียนคือเขามาหนีมันบ่ครับมาทะลุนี่เนาะ
อืม
โอ้
จะเห็นหยังบ่
พุ่นน่ะ อุ้ยผู้ใหญ่เราสานของเราสานของติ
จะเห็นหยังบ่ ของเรากำลังก่อของสารของ
พุ่นน่ะ กระตุ้มก็ยังได้เฮ็ดเองเบิดเด้พุ่นน่ะ
อุ้ย รถสันอุ้ยขออนุญาตเบิ่งในรถสันอุ้ยงานฝีมือขออนุญาตพ่อใหญ่เบิ่งเด้อครับ
ลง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 ไปเบิ่งแหน่ เราสานเองเด้นี่ แล้วก็ล่างกินบักม่วงบายโบกน้ำเนาะตาเนาะ
เออ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ม่วงแล้ว
โอ้ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งอันนี้นะครับโอ้ กำลังเฮ็ดเนาะครับเนี่ยกำลังถักกำลังสานอันนั้นก็เฮ็ดเองบ่ครับเนี่ยนั่นก็ได้
มันกำลังสี เก่งเบิดหมุนกระตาหัวเหียก
อู้พุ่นน่ะ กระตาหวดยังกระถักเองเบิดมึงเนี่ย
อุ้ย
เที่ยสิได้แต่ละหน่วยจะเบิ่งติ
โหดกะเฮ็ด
มันต้องใส่ฝีมือเด้
ต้นที่เป็นของเลยเนาะ
ของของของ
วอง
โอ
อู
้
ยังครับ
้ย ขายหน่วยละเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
คันจำนี่ลอยเศร้าอันนี้น้อยละร้อย
ร้อยเศร้า โอ้เทียสิได้เงินลอยเนาะเทียสิทักแล้ว
บนมือ
เบิดมือ
โอ้ใครอยู่คันมือมือนึงแล้วบ่ครับมือนึง
เลี้ยวอยู่
ใส่ฝาใส่ง่าเรียบร้อย โอ้มันต้องคนฝีมือเด้เนาะ
เลี้ยวกับผู้รักษาวัด
ฝีมือเพื่อสิเราต่ออีกเป็น
ทุ่มหนึ่ง
<laughs> เบิ่งไปเด้อ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
สื่อใหม่เราเห็น
โอ
มือห้นึงแล้วแล้วว่า
เดี๋ยว
อืม
ผมออกทางบ้านหนองบัวเนาะ
อันอันอันเป็นตุ่มขึ้นแล้วมีหูโจกอยู่กลางนี่เพิ่นเอิ้นอีหยังครับ นี่อันนี้
เออก็ทุ่มอันนั้นก็ยัง
<laughs> ของใหญ่บ่คือหยัง
กระต้อน
บ่ากระตัวใหญ่ยังเป็นแนวดักป่าด้วยนี่
เฮ้ย
นี่ที่เป็นหู
ตุ้ม กล้องตัวนี้
วาง
ตุ่มกองจังได๋ โอ้เอาไปใส่ใส่ป่านี่บ่ครับ
ชอบ
อืม
เออนั่นดิ
นี้ใช่ปลา
เป็นไงเราสาธิตวิธีการใส่อ๋อก็ตั้งไว้จังซี่บ่ครับ
เฮ็ดดี
เออ
ก็
ใส่กดดีนะเฮ็ด
โอ้
นะ
โอ้เอาไปเสียบก้นลีมันก็สิลงไปในหั่นเองผมนึกว่าเราใส่เหงื่อล่อมันให้มันเข้า
เออ
บ่
โอ้
ปลาซิวปลาหยังปลาคอปลาดุก
ผมบ่เนี่ยเท่า ประคอไปหยังก็ลงในหั่นฮ้อนยามเฮาก็ถอดเป็นอันนี้ขึ้นมาโหลดเนาะครับเนาะ
ชอบเกี่ยวหญ้าดอก
ท่อเกี่ยวหญ้าโอ
งามเพิ่น้ก็บ่ได้ไปขายไผดอกเพิ่นขาย
มาไว้นี่ละ
ในหมู่บ้านนี่ละหอยไว้
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อได้ครับน้ำพ่อใหญ่นี่ล่ะ อยู่บ้านหนองไส้เดียน
คือพ่อหยังก่อน
หวดก็มี
เขียน
พ่อเคนเนาะ
อืมพ่อเคน
พ่อเคนบ้านหนองไทเดน
บ้านหนองไส้เดียน
อืม
นี่ล่ะถ้าสุวรรณรัตมาจากทางหนองบัวนี่เฮียนเราสิอยู่ ซ้ายมือนี่ล่ะ
เออขึ้นมาตีโค้งมองนี่เลยอยู่ขวามือ
เอิ้นซ้ายขวา อยู่ทางขวามือแต่ว่าถ้าสิออกอยู่ทางซ้ายมือเด้อครับเด้อ
สนใจกับนี่เนาะ
อืม
พ่อเคนบ้านหนองไทเดนเพิ่นเฮ็ดขายอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ไปขายไสดอกเพิ่นหอยไว้หน้าบ้าน
แม่นครับ ห้อยไว้น้ำบ้านนี่ล่ะ
นี่นะ
มือเดียวกันแล้วแล้วว่าของเรา
อันไปทางน้องสีหมดก็มีสร้างกันน้องพ่ออยู่หันแล้วก็เฮ็ดคือืกัน
สุดยอดอีหลีครับ อ ม
โอ้น้องซิมก็มี
น้องสิมเพิ่นกระทักกระสานคือกันบ่ครับ
มี
อืม
ฐานพุทธว่าฝีมือคน
อืม
ให้คนนี้เราท่าแรก
โอ้ท่าแรกท่าอย่างนั้นอันนี้เขาบ่ได้ท่าอย่างเลย
เราสาร
อืม
อยู่ทางไหนสันมาบ่
มื้อนี้หวด หวดแล้วก็สานเองนี่นี่
มันจะเขมราฐครับ แต่ว่าบ่เคยมาจักเทื่อดอกได้มีแต่ขี่รถผ่าน
อืม บ่เคยเข้ามาจักเทื่อมีแต่เพิ่นว่าหนองเสเดนมันเข้าทางใดก็เห็นแต่ป้ายก็เลยลองเข้ามาเบิ่งครับโอ
อืมมาเบิ่งเห็นก็เลยว่าสิถามทางเห็นเฮ็ด
้
เลย
<laughs> งานฝีมือเริ่ม
ถ่ายบรรยากาศ
มันเริ่มหายากเลยเนาะซุมื้อนี้นะครับเนาะมันเริ่มหายากแล้วครับส่วนมากสิมีแต่คนเฒ่าคนแก่โบราณเฮาเพิ่นเฮ็ดครับ
ของอันนั้นบ้านเพิ่นนำ ไปหลายบ้านแล้วยังบ่เห็นเลยมีแต่เห็นบ้านพ่อนี่ล่ะจอดตาม
โอ้ ย ไปเฮาไปรอบต่อ ไปพอขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับบ้านหนองทรายเดนของพ่อเคนครับ
เดินทาง
เราเฮ็ดของเฮ็ดกระบงกระตา
ย่ำเบา
อ่ะพี่น้องเฮาโอ้ดีเด้อตัดสินใจเลี้ยวลงมาเนาะ เลี้ยวลงมามาพอพ่อใหญ่ซะพ่อใหญ่เคน เราสานของกระบุงกระตาขาย บ่แพงเด้อครับมันละร้อยเศร้าเนาะ โอ้คุณนะเก็บเอาบ่บกบวบสดๆ แล้วเก็บบักบวบสดๆขายโอ้ใหญ่คือกันเด้อครับบ้านหนองทรายเด่นบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะ
ไง
โอ้ผมก็นึกว่าเป็นบ้านน้อยๆจังได๋จังมีบ้านของมันในซอกในซอยพุ่นน่ะศาลาแม่นนี่แหละศาลากลางบ้านเพิ่นถือว่าใหญ่เด้อครับ
อยู่กลางบ้าน
แม่นพุ่นน่ะยาวไปศาลาเพิ่นพุ่นครับ
งานว่าในการ
อืมแม่นโอ้ยเสียดายเหล้าคลาสสิกตัวนี้เด้
เนาะ
อืมว่าสิทายเหล้าคลาสสิกก็ทายบ่ได้ครับ
นะ
<laughs> รู้อยู่เต็มอกพุ่นน่ะบ้านหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่ครับผม
แต่ก็งามอยู่เด้อ
อืม แต่ว่าบ้านมีแต่เรือนแบบทรงสมัยใหม่หลังใหญ่ๆแม่นนี่ก็บ่อยู่นี่ก็บ่อยู่
งาม เรียวไปสิ
มันก็เลี้ยวลงไปพี่อีกว่ะ
มีหยัง
อ๋อบ่มีบ่มี
บ่บ่บ่มีหยัง
บ่มีบ่มีบ่มีเลาะเลาะไปเรื่อย <laughs> สวัสดีครับโอ้บ้านใหญ่คือกันเด้อครับบ้านหนองไทรเดชบ่เคยเข้ามาคือว่าพี่เล่าชุมชน
ใหญ่ นี่บ่
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
ไปบ่แม่น
เล่าบ้านเล่าเรือนคนนี่ล่ะ
เราเงิน
เล่าใหญ่คักป๊าดแสดงว่าหน้าเล่าหลายเลยนี่เล่าบักใหญ่หนึ่งดอกมึงนะโอ้ยเฮาสิเลี้ยวซ้ายเฮาสิไปไสล่ะบัดนี้พู้นยังมีไปอีกข้างหลังพู้นน่ะ
บ่ไป
นี่พี่น้องโอ้เรากำลังตัดลำมันบ้านหนองทรายเดนโอ้คุณนะ
หลายสอบไป
แม่น <laughs> ว่ามันน้อยๆงงอยู่นี่ผมเลยก็งงเลยหาทางออกแล้วเนี่ย
ไปทางไหนกัน
<laughs> ก็สิออกตัวเข้ามาดีแล้วเด้อบังหัน
ไม่บ่
แม่น
ก็สิไปไสบัด
ก็สิออกเมื่อตัว
เออทางไหนออกเมื่อ
ขันตรงไปพี่กับเมื่อได้ไปบันเตยแต่ว่าอันนี้เขาสิไปออกทางเก่าเฮานะทางเก่าที่รถไถปั้นเขานั่นนะแม่นครับโอ้ยพี่น้องนะ
ลงเลยลงเลยเนี่ย
<laughs> สิมันหลงมันเหลงอีหยังใช่ไหมนะข้าวหนึ่งขั้นหาขั้นเก่า
บางบางช่วงโบราณ
โอ้เอาเลย
มันมีครัวอยู่ทั้งคือจะว่าล่ะเขาเอิ้นครัวหยังที่ว่ามีทั้งอยู่ทั้งเรือนล้างถ้วยล้างหยังน่ะเป็นโต๊ะน้ำไหลลงมาเด้
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
แม่นึงก็ตำบักนาวหล่นบักนาวแล้วก็เก็บเอาแม่น้ำ
หนัก
ส่งแม่บ้านแม่
ฮอดแล้วครับลุงแต้มฟิชชิ่ง
พอใจ
ฮอดร้านลุงแต้มฟิชชิ่งเอ้ยลุงโดมฟิชชิ่ง
โอ้คือคือไปแล้ว
ซื้อได้แล้วประมาณ
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยวู้ กลับออกมาหอดมองนี่ลุงดมฟิชชิ่งล่ะครับฟังนี่เป็นดอกดาวเรือง
เอ๊ะ
อันนี้เป็นหญ้าเราปลูกให้งัว พูนดอกดาวเรืองเรา อู้แต่ว่าย้อนแสงเด้อครับเด้อ ฮะพี่น้อง เขากำลังสิออกจากบ้านหนองเสเดนแหละครับบ้านคาดซิก ถ้าพี่น้องมาเบิ่งพุ่นนะอู้ยทางพี่ก็มีเด้อครับเด้อเบิ่งเนี่ย นะ
เหมือนเก่าๆ
เล่าเขาคอกงัวแล้วก็อันนี้สิมันเถียงหน้าคือเป็นเฮียนแล้ว อ่าพี่น้อง
โอ้ยประมาณละ
<laughs> เมียน
ห้องน้ำใส่ไปซื้อกาแฟ
เมียนสวยงามเด้ น้องพี่น้อง
มันทำขยะ
นะครับ
ทำไมก็เป็นกาแฟ
เอากำลังออกจากบ้านหนองทรายเดนแล้วครับผมโอ้แต่ว่าผมเฮียนหลังหรูเนาะหลังหรูหราตรงข้ามผมนี่มันอีหยังสนะ บ้านคนบ่ เพื่อว่าเป็นอีหยัง อนามัยบ่ เพื่อจังใด
บ่แม่นนะเพื่อนคนนะ
เฮือนคนบ่คืออลังการแท้
เพิ่นเฮ็ดหัวดีเนาะเอา
ต้นไม้แม่นครับโอ้บ้านคน พี่น้อง
พวกใหม่เฮ็ดหัว แต่รั่วกินไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นของเอียง
โอ้ย โอ้ยายกำลังงมบักหอยเลยโอ้คุณเห็นแต่หัวเรา
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เรางมบักหอยสิไปหาเราบ่
บ่
เบิ่งเด้อพี่น้องคอกงัวเรา โอ้ยว่ามันสิไปหาพ่อใหญ่งมบักหอย
พ่อใหญ่หรือแม่ใหญ่
พ่อใหญ่ผู้ชาย
เป็นเป็นผู้หญิง
เทศบาลตำบลขามป้อมผมลงไปนี่ก็ยังมีอีกเลยห้าหกเจ็ดหลังผมลงไปพุ่นเนาะ นี่ พออยู่พอกิน อ่าท้องน้ำคือกระทัดรัดแท้
ใช้ได้เลย
นี่นะพี่น้อง
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
บ่ไป ใส่บ่ได้แบบนี้ ยังไงพี่น้องอู้ทาง
ทางเนาะจากปากทาง
ทางสวยงามมาก อู้เนี่ยเนี่ย ทางไปใส่หน่อย ไงพี่น้อง ทาง ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับพาพี่น้องมาเลาะ บ้านหนองทรายเดนตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับครั้งแรกคือเก่าบ้านใดก็บ่เคยเข้าไปจักเถื่อมีแต่ครั้งแรกมันก็สิตื่นเต้นประมาณนี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละพี่น้อง เฮียนกระเจ้ามาอยู่น้ำไผ่น้ำหน้าเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแรงสุขผู้ทุกคนสวัสดีครับ